เรียนคณะกรรมการประเมินผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ด้านวิชาการยอดเยี่ยมที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสมศักดิ์ นันทวิสิทธิ์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนสตรีสิริเกศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ผู้เข้ารับการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพท obec Award ระดับชาติครั้งที่ สิบ ข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสิริเกศซึ่งเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ได้ดำเนินการบริหารงานวิชาการโดยใช้รูปแบบ เอส เอส เค Model ประกอบด้วย S Systematic หมายถึงการทำงานโครงการกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นระบบด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ได้แก่การวางแผน การนำแผนสู่การปฏิบัติ การตรวจสอบ และการปรับปรุงทบทวน S Satisfaction หมายถึงความพึงพอใจของผู้ปฏิบัติและผู้รับบริการ K Knowledge Based หมายถึงการดำเนินงานเป็นระบบบนพื้นฐานหลักการทฤษฎีองค์ความรู้ที่เหมาะสม ด้านการบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้ดำเนินการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของโรงเรียนและชุมชน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น และบริบทของโรงเรียน ใช้หลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่โรงเรียนปรับปรุงใช้ปัจจุบัน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนผู้ปกครองชุมชนท้องถิ่น โดยในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีโครงสร้างการเรียนที่หลากหลายได้แก่ โครงสร้างการเรียนห้องเรียนทั่วไป ห้องเรียนพิเศษ English Program ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ที่เน้นภาษาอังกฤษ และห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ที่เน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนพิเศษรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ และมีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง โดยคณะกรรมการนิเทศจากทุกภาคส่วนเป็นประจำทุกปี มีการประเมินความพึงพอใจ ประเมินหลักสูตรสถานศึกษา เมื่อสิ้นปีการศึกษาและนำผลไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ในช่วงต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบผสมผสานได้แก่ การเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ การมาเรียนที่โรงเรียนโดยสลับกันในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย การจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จัดทำหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ครบทุกรายวิชา มีการใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นทั้งแหล่งเรียนรู้ภายในและนอกสถานศึกษานำมาบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดให้มีการสอนซ้ำเสริมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และส่งเสริมความสามารถทางวิชาการให้กับนักเรียนเต็มตามศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคล การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพหลากหลายเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัดที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ จัดทำระบบรายงานผลการวัดและประเมินผลต่อนักเรียนผู้ปกครองที่ถูกต้องรวดเร็วด้วยโปรแกรม Bookmark และตรวจสอบผลการเรียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์และนำผลการประเมินไปพัฒนานักเรียนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในปีการศึกษาต่อไป การจัดหาพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนวางแผนการจัดหาและผลิตสื่อการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมตรงกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ใช้สื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลายและทันสมัยเช่นแพลตฟอร์ม Google Meet Zoom มีการเผยแพร่ผลงานการผลิตสื่อแก่ผู้สนใจผ่านเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์และเว็บไซต์ของโรงเรียนรวมทั้งโรงเรียนสตรีสิริเกศเป็นโรงเรียนนำร่องรุ่นที่หนึ่งในการใช้นวัตกรรมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีหรือ เอส เอ็ม ที ที่ได้รับการสนับสนุนจากสสวท ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดพื้นที่นวัตกรรม การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆในการส่งเสริมความสามารถทางวิชาการคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในรูปแบบที่หลากหลายเช่นกิจกรรมส่งเสริมทางวิชาการกิจกรรมชุมนุมกิจกรรมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์กิจกรรมรักษาดินแดนค่ายคุณธรรมการจัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อพัฒนาช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบต่อเนื่องโดยใช้กระบวนการแนะแนวที่ดีมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีคุณภาพการนิเทศภายในสถานศึกษาได้ดำเนินการวางแผนจัดทำโครงการนิเทศภายในโรงเรียนจัดทำเครื่องมือการนิเทศที่สอดคล้องและครบถ้วนดำเนินการนิเทศอย่างเป็นระบบมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศระดับโรงเรียนโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ฝ่ายบริหารและคณะกรรมการนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรรวมทั้งสรุปผลการนิเทศนำผลไปใช้ในการปรับปรุงการนิเทศในครั้งต่อไป การบริหารงานวิชาการของโรงเรียนสตรีสิริเกศโดยใช้รูปแบบ เอส เอส เค Model ส่งผลต่อด้านคุณภาพผู้เรียนดังนี้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านการเขียนการคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้มีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลสัมฤทธิ์ทดสอบโอเน็ตระดับชาติสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศทุกรายวิชา มีนักเรียนที่สอบโอเน็ตระดับชาติได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ในวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ ผู้เรียนได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดศรีสะเกษได้ สี่สิบแปด เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง การแข่งขัน To be Number One Teen Dancercise Thailand Championship สองพันยี่สิบเอ็ด เข้ารอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่ายที่หนึ่ง และค่ายที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ จากสมศเมื่อพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ระดับคุณภาพดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน การบริหารงานวิชาการของโรงเรียนสตรีสิริเกศโดยใช้รูปแบบ เอส เอส เค Model ทำให้ประสบผลสำเร็จดังที่กล่าวมา เพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ โรงเรียนสตรีสิริเกศเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาไทย สี่จุดศูนย์ ระดับมาตรฐานสากลบนวิถีความพอเพียงอย่างยั่งยืน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
น้ำดีบารมีเคียงคู่ น่ารักยำเกรงพวกเรานักสู้ การชื่นชู ชมพูให้วัฒนา เราเรียนเราเล่นเราฝึกเราหัดเต้น